ความงามของเขาค่ะ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนำกันนะคะ เรียงกันแบบนี้เลยค่ะ โอ้ย หน่องามหลาย นี่ค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาจอบเบิ่งอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ว่าป่านี้เขาออกหรือยังเนาะค่ะ สายพันธุ์ของกอไผ่นะคะ ลำไผ่ก็สิเป็นน้อยๆลักษณะนี้จ้ะ ไผ่ใหญ่ๆนะคะน้องพิมมี่ก็บ่ทันเคยเห็นจ้ะ ป๊าดทิโธ่ ออกหลายคักพี่น้อง เนี่ยค่ะ หน่อแบบนี้กำลังงามเลยค่ะ ลักษณะการเกิดนะคะก็สิเกิดเรียงกันแนวนี้จ้ะ หาง่ายคักๆเลยค่ะพี่น้อง เกิดเรียงกันเป็นแถวเลยจ้ะ ความงามของเจ้า งามหลายพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง อวบใหญ่ อืม รุ่นนี้บิ๊กบึ้มเลยค่ะ อ๋อ เนื้อแน่นอีก ว้าว ความงามของเขาค่ะ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนำกันนะคะ เรียงกันแบบนี้เลยค่ะ เกิดแบบนี้ค่ะ เรียงกันเลยจ้ะ หน่ออวบๆใหญ่ๆพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หน่อยาว อื้อหือ บ่ได้มาแค่มื้อเดียวนะคะ บ่ต้องใช้เสียมนะคะ ออกแรงให้ยากจ้ะ
ป่านี้เขาอยากยาวแหน่จักหน่อยแล้วเนาะจ้า น้องพิมหาได้แล้วก็นั่งปอกอยู่ในป่า แล้วก็แบกเมือเอาจ้า บ่อยากขนเมือเบิดมันหนักเนาะจ้า หน่อไม้อ่อนอ่อนหวานหวานจากชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนียจ้า
หามาได้แล้วนะคะก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า ไว้ท่ากินข้ามปีพู้นล่ะจ้า สำหรับสูตรหน่อไม้ส้มหน่อไม้อ่อนอ่อนเนื้อบางบางแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้เน่า ลองเลื่อนเบิ่งวิดีโอย้อนหลังได้เด้อจ้า น้องพิมมี่เอามาแบ่งปันเอื้อยอ้ายเราซุผู้ซุคนค่ะ สูตรง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดกินได้รสชาติส้มอำลำเนาะจ้า เนี่ยค่ะหน้าตาที่ได้ออกมาเนาะจ้า เอาไปแกงใส่ไก่นะคะ ซดน้ำร้อนร้อน ใส่ผักอีตู่หอมหอมแซ่บแซ่บไปนำกันจ้า